สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา อัปเดตผักนะคะ ใบบัวบกนะคะ ดิฉันก็ เอามาจากอนุบาลจากเต็นท์เล็กๆนะคะ ก็เอามาลงกระถางแล้วนะคะ ก็เริ่มจะใหญ่แล้วนะคะเนี่ย กิ่งกำลังแบบ แทงยอดมาเยอะจังเออมามาเยอะนะคะเนี่ย ต้นใหญ่ๆอวบๆนะคะ ทำวิตามินใส่เองนะคะ วิตามินของดิฉันก็ มาดูนะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ วิตามินมาดู ดิฉันจะซื้อนมสดมากล่องหนึ่งนะคะ นมจืดนะคะ นมสดแล้วก็ ก็มีไข่ ไข่ห้าฟอง ไข่ห้าฟอง แล้วก็มีกะปิช้อนหนึ่ง น้ำซาวข้าว แล้วก็น้ำเปล่านะคะ หมักนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก มันจะเป็นลักษณะนี้ อ๋อลืมบอกว่ามีกล้วยด้วยนะคะ กล้วยน้ำว้านะคะ ดิฉันเอากล้วยมา ใส่นะคะ กล้วยน้ำว้าสี่สี่หวีนะคะ เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็มาใส่หมักด้วยนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็น คล้ายๆนมนะคะ แล้วมีไข่ มันจะเป็นสีขาวๆขึ้นนะคะ เชื้อรา ทำให้รากดี รากแข็งแรงนะคะ ดิฉันก็ทำครุหนึ่งก็ใส่ไม่หวัด ใส่ ใส่ตลอดนะคะ ใส่ทีละนิดเดียวเองนะคะ ดิฉันใส่ประมาณ ขันประมาณขันหนึ่งนะคะ ประมาณ ครึ่งขันนะคะ ครึ่งขันนิดเดียว แล้วก็ผสมกับน้ำ แล้วก็มารดนะคะ นี่ค่ะ มันก็ได้แบบนี้ค่ะ งามๆ ถ้าใครอยากเอาไปทำตามนะคะ นมสด ไข่ห้าฟอง ต้องหมักได้สามอาทิตย์นะคะ ถึงจะเอามาลง เอามารดนะคะ สามอาทิตย์ แล้วก็ออกมาเขียว แล้วก็ใบก็ จะใหญ่มากนะคะ อวบน่ากินนะคะ ผักหนอกนะคะ อวบน่ากิน ดูดิคะ อวบๆนะคะ เร็วมาก ถ้าต้องการปลูกให้ใบใหญ่ๆก็ปลูกในเต็นท์นะคะ ปลูกใต้ต้นพริกดิฉันจะปีนี้จะลองปลูกใต้ต้นพริกดู เพราะว่าเต็นท์ดิฉันก็ไม่ค่อย อันนั้นมากนะคะ ไม่ค่อยใหญ่นะคะ ผักก็ไม่มีอะไร มีกะเพรา ดิฉันก็ตัด ตัดให้มันยืดนะคะ นี่ค่ะ กะเพรานิดๆหน่อยๆแล้วก็มีพริกอยู่นู่นนะคะ อันนี้ผักปรังนะคะ ผักปรังดิฉันก็ตัดแล้วเขาก็จะแทงยอดมาใหม่นะคะเนี่ยกำลังออกมาใหม่เนี่ย อันนู้นก็ยังไม่ตัด ไม่ต้องเสียดายเดี๋ยวก็ออกมายอดมาเต็มเลยนะคะ อันนี้ผักปรังชอบมากวิตามินที่ดิฉันทำนะคะ ใส่ได้ทุกอย่างเลย เขียวแล้วใบใหญ่ด้วยนะคะ ดูอันนี้นะคะ ถ้าใครจะลองไปทำตามนะคะ ไม่ต้องซื้อแบบ รากแบบ แข็งแรงทันใจเลยดีกว่า ไอเราซื้อปุ๋ยที่ตามช็อปมานะคะ ปุ๋ยหมัก สดคือจะดีมากเลย นี่นะคะ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ